เรามีความรู้สึกแค่ คิดว่าอยากคิดว่าทำแต่ว่าเราไม่ค่อยอยากจะเริ่มทำเท่าไหร่เนาะนะฮะดังนั้นแล้วก็ลองเริ่มแล้วกันนะครับสำหรับใครที่มีความลังเลนะครับว่าอยากทำอะไรดีนะครับลองเริ่มไปก่อนแล้วก็เดี๋ยวน่าจะเห็นทางเห็นแนวทางเพิ่มมากขึ้นนะครับอ่ะทีนี้ครับพี่หนุ่มมานอกเหนือจากเรื่องของการแบบว่ารายได้เนาะในเรื่องของการจัดการสภาพคล่องแล้วนะครับเริ่มมีเงินเก็บมีเงินออมแบ่งเงินสดสำรองฉุกเฉินนะครับทีนี้มันก็จะมีอีก part หนึ่งนะครับที่เราได้คุยแบบว่าจั่วกันไปนิดๆแล้วแหละนะครับก็คือในเรื่องของการลงทุนนะครับก็ต้องยอมรับว่าอย่างช่วงปีที่ผ่านมาเนี่ยมีหลายๆคนอ่ะแบบว่ามาสนใจในเรื่องของการเปิดบัญชีซื้อขายหุ้นนะครับสนใจในการเทรดต่างๆแบบนี้นะครับในมุมมองของพี่หนุ่มเองนะครับคนที่อยากเริ่มต้นลงทุนนะครับจริงๆแล้วควรจะต้องมีแบบว่า step ยังไงบ้างนะครับควรที่จะต้องวางแบบวางแผนในการลงทุนยังไงบ้าง
เอ่อหัวใจ